ข่าวเรื่องผู้ว่าแบงค์ชาตินี่ กำลังกลายเป็น โรคประสาทของ นักข่าวและคนไทยนะครับ เนื่องจากว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติในเศรษฐพุทธคนนี้ แก มีปัญหา ขวางโลกมากว่างั้นดีกว่า <laughs> นะครับ ปรากฏว่าที่ ประเทศลาว มีการเปลี่ยนตัวผู้ว่าแบงค์ชาติ จะเรียกว่าปลดก็ได้แต่นักข่าวเขาก็รู้สึกว่าการลงข่าวว่าปลดนี่น่าจะดีที่สุด นะครับ ปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ ลาว แต่ แต่เวลาอ่านข่าวเนี่ยท่าน นักข่าวเขาอาจจะตกอยู่ในอารมณ์ของผู้ว่าแบงค์ชาติไทย พอเห็นผู้ว่าแบงค์ชาติลาวถูก เปลี่ยนตัวเท่านั้นแหละครับ รู้สึกว่าแหม กระแสข่าวในความรู้สึกของ คนไทยน่าจะขายได้ดี เลยบอกว่าปลดผู้ว่าแบงค์ชาติลาว นี่ครับ กรุงเทพธุระกรุงเทพธุรกิจก็ลงว่าปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ เส้นพิษเศรษฐกิจลุมเล้าหนุ่มสาวแห่หนีทำงานเมืองไทยนี่กรุงเทพธุรกิจนะ แล้วเขาใช้สภาปลด คือนายกรัฐมนตรี ของลาวนะครับท่านสอนชัยศรีพันดอนส่งเรื่องให้สภาก็เลยปลด มติชนก็ลงเช่นนี้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกเวลาดูข่าวเนี่ย ต้องดูข่าวตามความเป็นจริงจะได้เข้าใจเรื่อง ไม่ได้ปลดครับ แต่ เป็นการ ไม่คือคำว่าปลดมันคือการลงโทษ แต่อันนี้ไม่ใช่การปลด เพราะไม่ได้ลงโทษ ย้ายท่านไปเป็นผู้ว่า แขวง หลวงพระบาง แต่ถามว่ามีปัญหาไหม วันนี้สายข่าวจากลาวรายงานว่า มีปัญหา เรื่องเศรษฐกิจรุนแรงมากในลาววันนี้ ดูจะหนักกว่าไทยนะครับ ผมในฐานะที่เคยมีประสบการณ์อยู่ที่นั่น ล่าสุดค่าเงินกีบ ของลาวนี่ ขึ้นถึง เจ็ดหมื่น กีบ ต่อหนึ่งร้อยครับ ต่อหนึ่งร้อยบาท ดังนั้นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจลาวก็เป็นตัว ปัญหาตัวจริงอันหนึ่งที่ทำให้ ผู้ว่าแบงก์ชาติลาวเนี่ย จะต้องถูกเปลี่ยนตัว แล้วเห็นได้ทราบข่าวว่า คนที่ขึ้นมาแทนนี้เป็นผู้ว่าการตลาดหุ้นลาว ผมว่าจะรอดเลย ผมเคยไปดูงานตลาดหุ้นลาวนะเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีบริษัทมหาชนรู้สึกจะสองสามบริษัทเท่านั้นเองที่ เทรดกันแล้วใครจะไปเทรดนะ มีการไฟฟ้ามีโทรศัพท์ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ข้อเท็จจริงจริงๆนั้น เพื่อทำความเข้าใจต่อสถานการณ์การเมือง ของลาวเนี่ย ลาวนี่ก็เป็นระบบคอมมิวนิสต์ ปรากฏว่า พรรคเดียวจัดการหมด มีลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัย ผู้ว่าแกไม่ได้ทำผิดอะไรมั้ง ผู้ว่าคนใหม่นี่ผู้ว่าคนที่ถูกปลดนี่ เพิ่งมาแทนคนเก่าไม่ ไม่กี่เดือนนะครับ ดังนั้นปัญหาเศรษฐกิจของเราวันนี้กำลัง เคร่งเครียดมาก นี่คือหลักฐานครับภาคภาษาลาวนะฮะ ไม่ได้ปลดครับย้าย ย้ายไปเป็นผู้ว่าการแขวง ท่านอาจจะแปลกใจเฮ้ย ทำไมย้ายจากผู้ว่าการแบงก์ชาติ ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแขวงก็คือจังหวัดเนี่ย นี่คือระบบของลาวเขาเป็นอย่างนี้เองเขาเขาเทรดไปเทรดมาแบบ ที่ เราอาจจะเข้าใจยากนะ ก็เหมือนกับแบงก์ชาติไปเป็นมหาดไทยมันจะงงเหมือนกันนะครับ นี่คือผลการประ ผลการพิจารณาและตกลง นี่คือเอกสารจากลาวที่เป็นข่าวในลาวนะฮะ ผลการพิจารณาและตกลง ของกองประชุมคณะประจำ สภาแห่งชาติ หนึ่ง ท่าน ท่านบุญเหลือ สืบ ชัยระวีผู้ว่าการธนาคารแห่งสปป.ลาว ไปรับหน้าที่ใหม่อยู่แขวงหลวงพระบาง บังเอิญเขาเป็นการแต่งตั้งอีกหลายคนนะฮะนี่คือการแต่งตั้งและเป็นข่าวในลาว ดังนั้นเราก็เข้าใจว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติ ลาวนั้นไม่ได้เป็นในอารมณ์ความรู้สึกจริงๆที่เราเข้าใจกัน นะฮะ มาดูประเด็นนี้ดีกว่า ประเด็นผู้ว่าแบงก์ชาติไทยเนี่ย แสดงบทบาทมากมายเหลือเกินพูดถึงปัญหาโครงสร้าง แล้วก็บอกว่า จะ แม้จะมีการแจกเงินก็จะไม่ช่วยอะไร มีคนเขาตำหนิบอกว่าเอ้ยมีคนให้ข้อคิดบอกว่า ไอ้ไอ้ที่คุณพูดถึงปัญหาโครงสร้างเนี่ย ก็ถูกแล้วนะ แต่ปัญหาโครงสร้าง เศรษฐกิจมันไม่ใช่แก้ได้วันสองวัน อันนี้ที่เขาให้ลดดอกเบี้ย เพื่อที่จะได้กระตุ้นผ่อนหนักเป็นเบาให้แก่ประชาชน ไอ้เนี่ยมันต้องทำก่อนอันนี้ไปพูดเรื่องโครงสร้างใหญ่ แล้วโครงสร้างใหญ่ในประเทศไทยนี่มันเปลี่ยนง่ายนักเหรอ คุณเศรษฐพุทธ มาดูตรงนี้เลยดีกว่าเอา นี่เป็นข่าวที่เชื่อมโยงกับเรื่อง ของ ผู้ว่าแบงค์ชาติโดยตรงเลยนะ อาจารย์พงษานุ สวดแบงค์ชาติ เอ่อ สวดแบงค์ชาติ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำขัดนโยบายการเงินการคลังบั่นทอนความเชื่อมั่นนักลงทุน คนคนนี้ นายพงษ์ภานุเสวต ลุน เป็นใครครับเป็นอดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและอดีตรองปลัดกระทรวงการคลัง อันนี้ของไทยนะเดี๋ยวไทยกับเราจะไทยกับเราจะปนกันไปหมด เขาพูดถึงปัญหาว่าวันนี้ แบงก์ชาติ ขยันออกข่าวเป็นพิเศษออกข่าวแต่ละครั้งมีลักษณะขวางโลกย้อนแย้งความรู้สึกของประชาชน และมุ่งสร้างความขัดแย้งนโยบายการคลังของรัฐบาล คุณ พงษ์ภานุนี่บอกว่า มุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ว่าขวางโลกนี่เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ เดือนที่แล้วธนาคารกลางทั่วโลก ได้ประสานเสียงกันลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางยุโรป ธนาคารแห่งอังกฤษธนาคารแห่งแคนาดา ธนาคารแห่งชาติสวิสหรือแม้แต่ Federal Reserve ของอเมริกาอันนี้เป็นข่าว ผมเอาข่าวมาให้ท่านดูกันแล้วกันว่า มีคนกำลัง จ้องคุณเศรษฐพุทธมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในฐานะเป็นนัก ในแวดวงของของเศรษฐกิจด้วยกัน เขาบอกว่าความจริงแล้ว เป็นการหลอกลวงประชาชน คุณเศรษฐวุฒิเนี่ยนะ เพราะเราต้องดูอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงซึ่งคืออัตราดอกเบี้ยที่หักด้วยอัตราเงินเฟ้อ นี่เขาโต้แย้งกัน ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของไทยถือได้ว่าสูงสุดในโลกประเทศหนึ่ง แกบอกว่าไม่สูงไอ้เรื่องนี้ ดังนั้นไอ้เรื่องของผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย มันเลื้อรังกันมานาน วันนี้ผมเห็นข่าว มีคนที่มาโต้แย้งแก ผมก็เลยเอา เอามารายงานให้ท่านทราบ เรื่องผู้เรื่องนายกโต้แย้งเนี่ยผมไม่รายงานแล้วเพราะโต้กันมาหลายครั้งแล้ว นะฮะ ทีนี้เรามาดูข่าว หนังสือพิมพ์ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ วันอังคาร นะครับ ถ้าดูข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันอังคารนี้ เราจะเห็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า ปีสวเนี่ยสวชุดเก่าเนี่ยกำลังทำหน้าที่ได้ดีมากในสายตาผมนะ ที่ ทำหน้าที่ดีมากคืออะไร คือทำการประจานตัวมันเองครับ ประจานระบบเผด็จการที่ไอ้ยุทธมันตั้งขึ้นมา กลายเป็นปีศาจที่ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมตายครับมันน่าจะจบเวลาแล้วมันก็ไม่ยอมจบ ดังนั้นการที่ ออกมาขวางทาง ไม่ให้มีการแต่งตั้งสวชุดใหม่ โดยทำการข่มขู่กกต.จนกระทั่งกกต.ขวัญผวา วันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ยืนยันชัดเจน แล้วก็ลุมด่า ลุมด่าไอ้สว ชุดแต่งตั้งชุดเผด็จการนี่ จริงๆเนี่ยเรื่องมันควรจะเดินหน้าได้แล้ว ส่วนจะขาดตกบกพร่องอะไรก็ไปแก้กันเนี่ยนะ ไอ้หมอนี่ จะขวางขอเป็นสวรักษาการไปนานๆครับ ดูไทยรัฐครับ เช้าวันนี้ทุกฉบับลงข่าวนี้หมดครับ ดังนั้นถ้าใครได้ติดตามเรื่องหรือ เอ่อได้ฉุกคิดนิดนึง จะเห็นว่าไอ้ข่าวนี้ดีมาก ไอ้ไอ้ระบบที่มันกำลังเน่าเฟะเนี่ย บุคลากรที่มันตั้งขึ้นมา เพื่อรับใช้เผด็จการเนี่ย มันกลายเป็น ผี ผีไม่ยอมเผาแล้วจะอยู่อย่างนี้ ตั้งกรรมาธิการตรวจหัวเลือกสว วุฒิสภาไฟเขียว นี่ครับเหมือนกันหมดเลย เอ่อไทยรัฐมติชน กกต.ประชุมรับเสียงแตกยังไม่เคาะสองร้อยสองร้อยสว คือเลื่อนแน่นอนแล้ว แต่มีการประชุมลับ รู้สึกเท่าไหร่อ่ะสี่ต่อสามครับคือขวัญผวาว่า ว่าตกลงจะรับรองกันหรือเปล่าเมื่อวันที่เจ็ดไม่เอาแล้วเลื่อนไป เห็นว่าจะไปเป็นเรื่องวันที่เก้าแล้วอาจจะเลื่อนไปอีกก็ได้เพราะการที่สภาตั้งกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาเนี่ย ไอ้เจ้าพรเพชรเป็นประธานก็เอากับเขาด้วย การตั้งกรรมาธิการเพื่อจะตรวจสอบกกต.ว่า ทำผิดหรือไม่ผิด โดยเป้าหมายจริงๆของไอ้สวชุดแต่งตั้งนี่คือจะให้เลือกตั้งสวเป็นโมฆะ ยิ่งยิ่งลากได้ยาวเท่าไหร่ไอ้นี่ก็อยู่ไปเรื่อย ไอ้ชุดเก่าเนี่ย นะครับ มติชน ก็บอกแต่มติชนก็ยังมีข่าวเรื่อง เงินดิจิตอลซึ่งผมจะไม่พูดรายละเอียดแล้วเพราะว่า ชาวบ้านรอแต่ว่าจะจะแจกเมื่อไหร่จะแจกเมื่อไหร่ ทาง ทางรัฐบาลดูเหมือนว่าพยายามจะย้ำเตือนไม่ให้กระแสตก นะฮะไม่ให้กระแสตกก็เลยพูดอยู่เรื่อย ผมว่าบางทีก็เลยไม่อยากอ่านเพราะว่ามันมันไม่ยังไม่สะเด็ดน้ำสักทีก็อยู่อย่างเงี้ย เพราะผมเชื่อว่ามีการแจกเงินนี้แน่นอน อย่างมติชนเช้าวันนี้ครับวันวันอังคารนี่นะ รัฐบาลแถลง ยี่สิบสี่กคแจงกระเป๋าเงินดิจิตอล ก็ก็แจงทีละขั้นทีละขั้นแต่ไม่ถึงสุดท้ายสักที อ้าวมาดูข่าวที่ผมว่า นี่ข่าวสดเหมือนกันครับไม่สนใจเสียงไล่ลาลง มึนสวเก่าตั้งกรรมาธิการสอบสวใหม่ ตอนนี้กระแสต้องลุม ไม่ใช่ต้องลุมลุมแล้วลุมด่าไอ้สวชุดเก่าแล้ว ว่าไอ้นี่มันเสียสติแล้ว มันอยากจะอยู่อย่างเดียว ขนาดหนังสือพิมพ์ขวาตกขอบ ยังรับ ไอ้พวกสวกิติศักดิ์ไอ้สวสี่สิบ ที่พยายามจะดึงเรื่องไว้ไม่ยอมออกจากตำแหน่งหน้าที่ไม่ยอมให้กระบวนการ ของสวที่เลือกตั้งนี้เดินหน้าต่อ ไทยโพสต์ยังบอกว่าสุดโต่งเลือกสวใหม่ นี่เขาบอกว่าสุดโต่งเลยนะ เพราะมันอภิปรายกันในสภานี่กะให้เลือกสวใหม่เลยเป็นโมฆะจะได้ยืดไปอีกสัก สามเดือนห้าเดือน แล้วก็ส่งสัญญาณทำนองว่า จะมีรัฐประหารอีก นี่สยามรัฐบอกชี้เปิดอภิปรายถล่มกกต.แนวหน้า ถกรับสองชั่วโมงแต่ยังไม่รับรองสวกกตเสียงแตก นะฮะอ้าว ผู้จัดการนี่นี่เรียกว่าขวาจัดกันทั้งนั้นเฉพาะไอ้ฉบับขวาจัดนี่ยังไม่เอากับไอ้ ไอ้สวชุดแต่งตั้งเลย นี่แสดงว่ามันบ้าได้ที่ไอ้พวกนี้ ผู้จัดการร้องศาลหัวคะแนนกกต ยังไม่รับรองผลสว เอากันทุกทาง แต่ว่าเดลินิวเช้าวันนี้ เอ่อเล่นข่าวอื่นหรือว่าตกข่าวสวก็ไม่ทราบนะเพราะว่าสวที่ทำการตั้งญัตติ เอ่อ แล้วก็ตั้งกรรมการกรรมาธิการวิสามัญนี่ มันเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมือง เดลินิว ไปเล่นเรื่อง ที่ดินขวางสปก.จ้องงาบมรดกโลก สองจุดหก แสนไร่ ที่ทับลาน เรื่องนี้ ฉบับอื่นไม่ได้ลง แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นเรื้อรัง เพราะมาจาก ชัยวัฒน์อีกแล้ว ชัยวัฒน์ที่เป็นผู้อำนวยการกองอุทยานเนี่ย ฟัดกับธรรมนัสทีแล้วไอ้เรื่องสปก.คราวนี้มามาเป็นประเด็นข่าวนี้อีกแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องป่าไม้เนี่ย การการแสดงออกการขวางการออกเอกสารสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นมันเป็นบวก ดังนั้นก็เรื่องนี้ยังจะอีกยาว นะครับ แล้วถ้าเรามาดูนะนี่ผมเอาเรื่องสว เช้าวันนี้ในวันที่เก้า แต่ตั้งแต่วัน วันอาทิตย์ที่เจ็ดเนี่ย ซึ่งมีกำหนดการว่าจะมีการรับรองสว แล้วก็เดินหน้าแต่กกต.ถอยกรูดบอกว่าอย่าบอกว่ารับ เลื่อนนะอย่าบอกว่าเลื่อนนะเป็นการตรวจสอบข้อมูล ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ วันเสาร์เนี่ย ด่าสว ไอชุดแต่งตั้งเนี่ยครับ ที่ผีไม่ยอมลงหลุมเนี่ย ลุมยำ วุฒิชุดเก่าถกเลือกสวหกเจ็ดซัดลาลงได้แล้วนี่ ผมนึกบอกดีจังเลยครับ ให้มึงดื้อมากๆเถอะมันจะได้เปิดโปงไปถึงเจ้านายมึงด้วย <laughs> บางทีผมก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันก็สมน้ำหน้ายุทธเหมือนกันนะ มันตั้งไอ้สวพวกนี้แล้วปรากฏไอ้สวพวกนี้ พอตั้งแล้วกูไม่ยอมเลิกแล้วคนนี้กูจะอยู่มาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เอา ก็ดีครับ ไอ้สวใหม่ที่มานี่ก็เป็นสว สายเผด็จการเหมือนกัน แต่ที่เรายอมต้องยอมรับเพื่อจะให้มันเดินหน้าเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีในการผลักดันให้สังคมก้าวไปข้างหน้า แต่ ไอ้ชุดแต่งตั้งนี่กูไม่สนใจทางนั้น จะดึงเรื่องไว้ถึงขนาดนี่มติชนเขาทนไม่ไหวเมื่อพาดหัวเมื่อวันอาทิตย์นะลุมยำวุฒิชุดเก่าถกเลือกสวซัดลาลงได้แล้ว โอ้โหนี่ก็หนังสือพิมพ์ก็ออกข่าวเต็มๆวันอาทิตย์ ไทยรัฐ พาดหัวให้ ปรากฏว่าโฆษกของพรรคเพื่อไทยแค่แถลงนี่ขึ้นหัวตัวใหญ่เลยเพื่อไทย กับว่าที่สวใหม่เนี่ยนะ ฉะไร้มารยาทลากตั้งอยู่ยาวไอ้พวกลากตั้งอยากอยู่ยาวเห็นไหมฮะ ผมจะบอกเอาดีเลย มติชน วันจันทร์เมื่อวานนี้ ลงอีกเหมือนกันครับ ซัดไอ้สวลากตั้งนี่ วุฒิลุยประชุมอ้างไร้สวใหม่ เมินเสียงไล่ส่ง ไอ้สวเมินเสียงไล่ส่ง เขาไล่กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วอยู่ต่อไปนะเออบางทีก็ต้องเล่นสถานการณ์อย่างเงี้ยมันถึงจะ เออ มันถึงจะฉ่ำดีว่างั้นดีกว่า ไทยรัฐเมื่อวันจันทร์ รู้แปดกรกฎาคมไม่รับรองสว พรเพชรลุยประชุมวุฒิสภา เห็นไหม พรเพชรก็จะ พยายามประคองตัว มาตลอดก็เน่ามาตลอดนะแต่คราวนี้น่าจะ เหม็นเต็มที่แล้ว ไอ้เจ้าแนวหน้านี่ขนาดขวาจัดนะ วันจันทร์นะ แนวหน้าสวชุดเก่าต้องทำหน้าที่จนกว่าจะได้สวใหม่พรเพชรยันทำตามรัฐธรรมนูญ เอาเลยครับอย่าเลิกกันง่ายเอากันอย่างเนี้ย แล้วการอภิปราย ของ การตั้งกรรมาธิการนี่นะ มันถึงได้กลายมาเน่าหนักขึ้นไปอีกก็คือไปขู่ว่าจะมีการรัฐประหาร นี่คือ จากข่าวเมื่อวานนี้นะครับ มติวุฒิสภาตั้งกรรมาธิการสอบเลือกสวขู่แรงชุดใหม่ถ้าไม่ตรงไปตรงมาระวังจะสนชอีกรอบ มติชน ข่าวสดเหมือนกันหมดครับ ผมว่าอย่างนี้ดีแล้วไอ้เจ้ากิติศักดิ์นี่ตวาดบอกให้หุบปากซะ นี่แสดงว่า มันก็ได้ยินเต็มหูแล้วนะเนี่ย จากการที่ สื่อมวลชนเขาพาดหัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ด่ามันนี่ เอาเลยครับ แล้วก็ การเลื่อนเลือกตั้งนี้ กกต.ต้องประชุมลับครับ วิตกกังวลเรื่องนี้มาก ผมนึกบอกเรื่องนี้ ไม่ต้องสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยไม่ต้องตกอกตกใจมาก นั่งยิ้มเยาะ ระบบเผด็จการ มันเน่าเฟะ แล้วมันช่วยกันเปิดโปงกันเอง คมชัดลึกบอกเปิดเบื้องหลังเลื่อนรับรอง เลือกตั้งสวเผยกกตเสียงแตกเป็นมติสี่ต่อสาม นะครับ ให้เลื่อนต่อไปอีกเป็นเก้า เก้ากรกฎาคมเอาเลย มาดูข่าวการเมืองนิดหนึ่งนะครับ เป็นข่าวการเมืองที่ มันอาจจะเป็นข่าวที่มันเล็กๆเพราะไม่ได้พาดหัว เมื่อวานนี้ มีการประชุมกรรมการโอลิมปิก เขานำนักกีฬาโอลิมปิกที่จะไปแข่งขันที่ฝรั่งเศส เข้าพบนายกรัฐมนตรี เป็นแบบพิธีเป็นเรื่องโอวาท ปรากฏว่าคนที่จะต้องนำเข้าพบเนี่ยมันต้องเป็นประธานโอลิมปิกสิครับ ประธานโอลิมปิกคือใครไอ้ป้อม <laughs> ไม่มาครับ ครั้งก่อนเขามีประชุมโอลิมปิกแต่ไม่เจอกันนะไม่เจอกันนายกเศรษฐาไอ้ป้อมมา มาก็เจอนักข่าวลุมถามมันก็หน้ามุยหน้ามุยว่าลุงป้อมจะกลับมาเป็นนายกหรืออย่างนั้นอย่างนี้หน้ามุยหน้ามุยเดินเข้ารถตุบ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 ตับตุบตับแล้วก็ไปเลย แต่มาคราวนี้ต้องเจอนะต้องเจอคุณเศรษฐาเพราะจะต้องพานักกีฬาเข้าพบนี่ คราวนี้ไม่มาให้ใครมาครับ ให้ พลเอกวิทย์คนสนิท เป็นเลขา โอลิมปิกพามาแทน นักข่าวก็ก็ถามอีกสิ ว่าเอ้า แล้วคุณป้อมจะเจอกัน จะเจอกับนายกเศรษฐาไหม ไอ้เจ้าวิทย์ก็ไม่รู้จะตอบยังไงบอกว่าติดภารกิจไม่ได้มา ถ้าจะเจอนายกได้ก็ว่างตรงกันเมื่อไหร่ค่อยค่อยเจอกัน ท่านเห็นแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ทักษิณอุทานหลุดมาคำหนึ่งบอกว่า เหตุการณ์บ้านเมืองมันวุ่นวุ่นเพราะลุงอยู่บ้านป่าเนี่ยแหละ ส่งผลสะเทือนไกลนะครับดังนั้นเราจับตาเรื่องนี้ว่าหลังจากเสร็จเรื่องราวต่างๆศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว และอาจจะต้องกกตรับรองให้เรียบร้อยเนี่ยนะ รับรองเรื่องสวเนี่ยนะ ผมว่าการปรับคณะรัฐมนตรีใหญ่ น่าจะเกิดขึ้น แล้วการปรับครั้งนี้อาจจะส่งผล สะเทือนหลายๆเรื่องครับ นี่คือข่าวไทยรัฐพลเอกวิทย์ แจง โดยบอกว่า เจอกันถ้าพร้อมจะเจอเมื่อไหร่ว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็เจอกันก็แสดงว่าไม่มีทางว่างตรงกันแล้ว ข่าวปิดท้ายวันนี้ก็เป็นข่าวเรื่องสคล้ายๆเรื่องสว คือสวนี่มันเน่าไปถึงพรรคภูมิใจไทยคือเล่นเส้น จัดตั้งหัวกัน แต่วันนี้ก็ไปขัดแย้งกับไอ้สวเก่า เรื่องนี้ก็คือเรื่องสอบครูครับ สอบเข้าครูแต่ละจังหวัดจังหวัดเขาประกาศผลเนี่ย เกิดเรื่องแปลกประหลาด ปรากฏว่า มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เออเดี๋ยวนี้ต้องบุรีรัมย์หมดครับ ประเทศนี้นี่ เขาเล่นกันแบบ แบบจนกระทั่ง หลายคนเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอนี่ จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ใช่จังหวัดใหญ่ที่สุดเมื่อนับจากจำนวนประชากร แต่เลือกตั้งสวได้สวมากที่สุดสิบสี่คน แล้วสิบสี่คนนั้น จำนวนสี่คน ก็ล้วนแต่เป็น organizer ที่ทำให้เกิดได้สวเป็นเสียงข้างมากของภูมิใจไทยในสภาวุฒิสภาและกำลังคาราคาซังกันอยู่อย่างนี้คือมีทั้งคนที่จัดการคืออธิบดีอดีตอธิบดีกรมการปกครอง ในนามของสวบุรีรัมย์ อดีตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสวบุรีรัมย์ อดีตผู้ว่า บุรีรัมย์ อดีต ครู คนสำคัญอยู่บุรีรัมย์ ทำให้บุรีรัมย์ครองตลาดเลยทีนี้ คราวนี้เราก็มีรัฐมนตรีเป็นพี่ชายของ เนวินเป็นคนบุรีรัมย์ เกิดเหตุการณ์ สอบแข่งขันเข้า เป็นครูแต่ละจังหวัด มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คนที่มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์สอบได้ที่หนึ่งหมดเลยครับเฮ้ยคล้ายๆคล้ายๆสว <laughs> ยกตัวอย่างให้ท่านดูครับนี่ครับ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ขอแสดงความยินดีกับนางสาวสิริลักษณ์กงทัพ สอบแข่งขันข้าราชการครูประจำครูผู้ช่วย ได้ลำดับที่หนึ่ง ที่จังหวัดสกลนครเอาเถอะสิ อีกท่านหนึ่งผมไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะเพราะว่าคนเหล่านี้เราก็ไม่อยากให้ไปกระทบกระเทือน เอ่อคนหนุ่มคนสาวเขา แต่มันแปลกตรงที่มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์หมด ไม่รู้ว่า รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาที่เป็นคนบุรีรัมย์นี่ แก แกมีเวทมนต์พิเศษหรือไง ทำให้นักศึกษาจากบุรีรัมย์สอบได้ที่หนึ่งในทุกจังหวัดหมดจังหวัดต่อไปคือสระบุรีครับ เอาดูไปเรื่อยๆนะ จังหวัดต่อไปคือขอนแก่นครับมาจากบุรีรัมย์เหมือนกันครับ ศรีสะเกษครับ ชนะที่หนึ่งเหมือนกันครับ ปทุมธานีครับ เขตสองสพทเขตสอง ได้ที่หนึ่งเหมือนกันครับสพป ลงไปสอบภูเก็ตมหาลัยราชภัฏ ได้ที่หนึ่งอีกเหมือนกันครับ โอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้ บุรีรัมย์เขตสี่ได้ที่หนึ่งอันนี้บุรีรัมย์กับบุรีรัมย์ นะครับ ร้อยเอ็ดเขตสอง ได้ที่หนึ่งอีกเหมือนกัน นี่ไม่ได้ซ้ำกันนะต่างคนต่างไปสอบนี่นะแม่คนบุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เก่งเหลือเกินครับ อันนี้สมุทรสาครครับลงมาสมัครสมุทรสาครก็ได้ที่หนึ่งอีกครับ อย่างว่าเขาก็พอเด็กๆเขาจบแล้วเขาก็จะหางานก็ไปสอบสอบที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ นะครับ อันนี้ สมุทรสงครามครับได้ที่หนึ่งอีกครับโอ้ ยอดเยี่ยมจริงๆ ก็นี่ก็คือ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ